สวัสดีค่ะน้องใบตองนะคะเปิดช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะน้องใบตองนะคะจะมาพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูร้านใหม่กันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าร้านเก่านะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาเปิดคลิปกันที่หน้าร้านเก่านะคะ คือ
ใช่
บางคนก็ทราบแล้วนะคะ ว่าครอบครัวแม่รถเนี่ยจะย้ายไปอยู่อีกร้านหนึ่งนะคะตอนนี้เราก็ย้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะเรานะคะ ก็ ทำการย้ายร้านนะคะ นี่ เราจะทำการ นี่เห็นไหม
นี่จะเกินบนนะ หมดแล้วพอดี
แล้วเราก็มี
ไลฟ์สดเลยไม่ได้ถ่าย
พี่เตย <coughs> นี่นะคะมันมีกระจกด้วย เสียงแหบ
ต้อง
<laughs> ค่ะ มานะคะเดี๋ยวเรามาถ่าย
นี่ขา
เป็นอะไรอะคะ ทำไรทำไร
ให้มันเห็นเต็ม
เป็นอะไรอะ เป็นอะไรคะ อันนี้นะคะคือสภาพ ห้องน้ำ นี่แล้วก็กระจกบานใหญ่ แล้วก็เตียงของ เรานะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าก็ย้ายออก นี่นะคะเราก็มีรถนะคะมานะ
ตอนนี้ร้านเก่าเราก็ ไม่มีของแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ก็เป็นห้องว่างๆแบบนี้เลยกระจกถอดออกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็คือเป็นห้องว่างนะคะ เดี๋ยวเราจะพากันพานะให้น้องใบตองพา พวกเราทุกคนไปดูร้านใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคนไปตามน้องใบตองไปดูร้านใหม่เลยค่ะ เนี่ยเราก็พอออกจากร้านแม่รถร้านเดิมนะคะเลี้ยวขวามือไปทางเซเว่นเลยค่ะ เดินไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะพอไปถึงเลี้ยวขวาไปเซเว่นนะคะ แล้วเราก็จะเลี้ยวขวาต่ออีกทีนึงค่ะ นี่นะคะเราก็จะเลี้ยวขวาอีกทีนึง นี่นะคะตามน้องใบตองกันไปเลย
ใกล้ถึงแล้ว
นี่นะคะคือจริงๆห้องใหม่อะค่ะมันก็จะเป็นตึกเดิมนะคะแต่จะอยู่ด้านหลังนะคะทุกคน เราก็จะตามน้องใบตองไปนะคะ นี่ น้องใบตองรอเพื่อนๆด้วยค่ะ นี่นะคะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ หน้าร้านใหม่ของเรานะคะตรงนี้เองนะคะนี่ก็คือป้ายพาไปดูป้ายร้านเสริมสวยเราก็ยกมานะคะเดี๋ยวจะแบบไม่เราจะทำป้ายใหม่นะคะหาเงินก่อนนะคะทุกคน นี่ป้ายร้านเสริมสวยอันเดิมสีก็ซีดแล้วนะคะ แล้วก็ไฟหมุนนี่เราต่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ไปมูน
แล้วจากระยะเวลา2ปีนะคะที่เราขายห้องที่เคสยามแล้วมาอยู่ที่ร้านเสริมสวยนะคะแม่รถไม่เคยได้ตากผ้าเลยค่ะเราใช้วิธีการอบเพราะว่าร้านเดิมนะคะไม่มีเนื้อที่นะคะเป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็ถนนแม่รถกลัวเรื่องฝุ่นเรื่องกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเรามาอยู่ด้านหลังนะคะ เราได้ตากผ้าแล้วค่ะนี่เย้นะคะแล้วมันก็มีเนื้อที่ให้น้องใบตองได้แบบเล่นฮูลาฮุปตีแบดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อกี้นะคะน้องใบตองเล่นเป่าฟองไปนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะเคยเห็นนะคะในห้างนะคะมันจะมีที่เป่าฟองนะคะ
เป่าลูกโป่งใช่ไหมคะ
ปืนใช่
เมื่อกี้น้องใบตองเล่นหมดแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่หมดค่ะ
มาเล่นให้เพื่อนๆดูไปเล่นไปหยิบมาเล่นเพื่อนๆดูก่อนนะคะ
ไปก่อน เดี๋ยวน้องใบตองนะคะจะเล่นให้เพื่อนๆดูนะวิธีการเล่นแล้วก็จะจูงอย่างนี้นะคะ ก็เป่าฟอง
น้ำหมดหรือยังคะน้ำยาหมดหรือยังเล่นมาซื้อมาเมื่อวานนะคะก็นี่ไง นี่นะคะเดี๋ยวแม่รถให้ดูกว้างๆนะคะ นี่ก็มีเนื้อที่ให้น้องใบตองได้เล่นนะคะส่วนข้างๆนี่ก็เป็นร้านค้านะคะอันนี้
ล้างข้าว
พี่ป้าต้าป้าต่ายนะคะเขาเช่าด้านหน้านี้นะคะส่วนแม่รถก็คือเช่าด้านในนู้นนะคะ โอเค ข้างหลังใช่ โอเคหมดหรือยังหมดแล้วมั้งงั้นพาเพื่อนไปดู
ยังไม่ค่อยหมด
งั้นพา หมดแล้วอ่ะงั้นพาเพื่อนๆไปดูร้านดีกว่า
มาค่ะ
ตอนนี้นะคะร้านกระจกของเราก็ยังไม่ได้ทำสติกเกอร์นะคะเพราะว่าเราเพิ่งย้ายมาได้แค่วันเดียว นะคะแล้วมันปิดช่วงปีใหม่ด้วยก็ร้านสติกเกอร์ปิดนะคะแต่แม่รถคือร้านอะแม่รถบอกไว้ก่อนนะคะว่าเรายังจัดได้ไม่เรียบร้อยนะคะเพราะว่าร้านที่เขาทำพวกอุปกรณ์ก่อสร้างอะไรเงี้ยเขาก็หยุดหมดเปิดเลยค่ะ หยุดหมดเลยนะคะ นี่เราก็จะเข้าไปข้างในก็จะมีผ้าม่านปิดนะคะ สวัสดีค่ะพี่ใบเตย
เล่นเกม
นี่นะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวโดนฟาดหัวลง
นี่ก็พี่ใบเตยก็เล่นเกมอยู่นะคะเป็นเกมของน้องออนนะคะน้องสาวแม่รถเอง
โอ้ยออกเออยัง
นี่ พี่ใบเตยชอบไหมคะบ้านหลังใหม่ร้านใหม่
ชอบค่ะ
บอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ
ชอบ
นี่นะคะก็มุมนี้ก็เป็นร้านเสริมสวยนะคะ ก็จะมีเก้าอี้นั่ง2ตัวแล้วก็มุมนี้จริงๆมุมนี้จะทำอะไรคะจะตั้งโซฟานะคะทุกคนแต่ว่า
โอ้
ตอนนี้เรายังไม่มีงบนะคะ ค่ะเรายังไม่มีงบเรายังไม่มีเงินนะคะเดี๋ยวรอมีเงินแม่รถจะซื้อโซฟาแล้วก็โต๊ะกลางตรงนี้นะคะแล้วก็ตู้เย็นนี้เราตั้งไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะต้องย้ายนะคะแต่ว่าก็ตั้งไปก่อนนะคะก็ เดี๋ยวให้ดูกว้างๆนะคะก็ประมาณนี้นะ
เดี๋ยวเราไปดูสวน ฝั่งห้องน้ำกัน
จ้ะได้ค่ะ
ค่ะคือตู้เสื้อผ้าของเรา ของพวกเราสี่คนนะ
ใช่ค่ะก็คือเราจะไม่ได้ซื้ออะไรใหม่เลยนะคะนี่ก็คือตู้ผ้า แล้วก็ เตียงนอนใช่ไหมคะลูก
ใกล้ๆนะคะแล้ว ข้างของตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ
นี่ค่ะ
เตียงนอน
เตียงนอน2ชั้นนะคะ
นะคะน้องใบตองจะเอาหัวนะคะ ชนกับตู้เสื้อผ้านะคะ
ใช่เพราะว่านี่ก็จะหันมาทางหิ้งพระมุมนี้เลยนะคะทุกคน พี่เตยทักทายเพื่อนๆหน่อยจ้า นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะ
โล โลโลโล
แล้วก็แม่รถจะให้มาดูอะไรคะ
ค่ะ ข้างๆของเตียงนะคะก็คือตู้เสื้อผ้ากับแอร์นะคะแล้วก็
เครื่องซักผ้าจ้าไม่ใช่ตู้เสื้อผ้า
เครื่องซักผ้านะคะกับ
ที่ความจานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็
คือแม่รถอยาก แอร์นะคะเราคือแม่รถอยากจัดคือตอนนี้ยังจัดได้ไม่เรียบร้อยนะคะทุกคนก็ได้ประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะค่อยๆจัดไปนะคะ
ข้างๆของ
มาดูมุมเตียงสระก่อนไหมคะ
โอเคค่ะได้
มาดูเตียงสระก่อนค่ะ
เตียงสระตรงนี้นะคะเราจะใช้ ฉากกั้นนะคะแล้วก็ ตรงนี้ก็คือเตียงสระแล้วก็ระเบียงนะคะหน้าต่าง
คือมุมนี้คือจะเป็นมุมหน้าต่างนะคะตอนนี้นะคะพ่อหน่องสั่งผ้าม่านไปแล้วนะผ้าม่านนะคะเมื่อวานไปเดินโลตัสกันนะคะผ้าม่านในโลตัส ราคา599 บาทแต่พ่อหน่องสั่งในเว็บนะคะราคา80กว่าบาทนะคะก็ถือว่าถูกมากนะคะตอนนี้แม่รถสั่งผ้าม่านสีเดียวกับแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะก็คือเตียงสระผมของแม่รถนะคะตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมทำงานนะคะเพราะว่าอย่างที่แม่รถบอกไปร้านอุปกรณ์ทำผมยังไม่ร้านไม่ใช่ค่ะร้านอุปกรณ์ก่อสร้างไม่เปิดนะคะก็พ่อหน่องยังไม่ได้เดินท่อใช่ไหมคะน้องตอง
ถูกต้องค่ะ
ยังไม่ได้เดินท่อสำหรับ สระ ต่อไปนะคะน้องใบตองก็จะพาไปดูห้องน้ำนะคะ เปิดไฟด้วยค่ะ อันนี้ก็ห้องน้ำของเรานะคะก็เดิมห้องน้ำเดิมมันเป็นร้านอาหารนะคะแต่ว่าพี่เขาก็ทำห้องน้ำให้เราใหม่เลยนะคะ นี่
ค่ะ
ก็จะเป็นฝั่งนี้นะคะ ก็จะกั้นน้องไม่ต้องเดินไปเลยค่ะ
กัน
ก็จะเป็นโซนนี้ก็คือเป็นโซน
เชอร์เดอร์นะคะ
อาบน้ำนะคะ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็เอามาจากร้านเดิมนะคะ ก็มุมนี้ก็คืออาบน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
และส่วนอ่างแปรงฟันนี่
นี่นะคะก็เดี๋ยว
แล้วก็อุปกรณ์ของอาบน้ำนะคะ ก็อยู่ตรงชั้น
นี่นะคะก็ นี่เลย
นี
กระจกนะคะ
่
แล้วก็ชั้นวางอุปกรณ์นะคะ
นะคะก็มีฮิเรอินะคะ เอาไว้ล้างมือ ป้องกันเชื้อของ โควิด -19 นะคะ
ค่ะ ช่วงนี้เราต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ เราจะอ่างล้างมือของเราก็จะมีสบู่ล้างมือนะคะ เราใช้ฮิเรอินะคะ ในการล้างมือน้องไม่ต้องล้างมือให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ เราก็จะกดฮิเรอิมาเยอะนิดนึง เพื่อประหยัดน้ำเราก็ปิดน้ำก่อนค่ะ แล้วก็
แล้วก็ถู
ถูให้ทั่ว ถูนิ้วนะคะ นี่น้องใบตองมาสาธิตการล้างมือนะคะ ช่วงนี้ แม่รถไม่อยากใช้คำว่าโควิดระบาดเยอะ แต่ว่า มันคือความจริงนะคะ ทุกคน เราต้องขยันล้างมือบ่อยๆนะคะ แมสต้องปิดตลอดเวลา ขนาดแม้กระทั่งคนที่เรารู้จักนะคะ เราก็ต้องปิดแมสนะคะ เพราะว่า
ใช่ เพราะว่า เราไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า เพื่อนสนิทหรือว่า <coughs> คนที่ทำงานด้วยนะคะเขา
ไปไหนมาบ้างใช่ไหมคะ
ไปไหนมาบ้างแล้วเขาจะติดโควิดหรือเปล่านะคะ
เราต้องป้องกันตัวเองนะคะ สนิทขนาดไหนเราก็ต้อง
ป้องกันตัวเอง
ป้องกันใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็ รีวิวร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ ก็เดี๋ยว
ออกมาเลยค่ะ ตอนนี้นานุชสวัสดีค่ะนานุช
สวัสดีค่ะ
อันนี้เรากำลังรีวิวร้านอยู่นะคะ นานุชมาเที่ยวร้านใหม่ของเราพอดี
สวัสดีค่ะ
เห็นไหม นานุชเป็นตัวอย่างที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ต่อให้เราสนิทกันมากขนาดไหน ตอนนี้เราต้องใส่แมสใส่แมสใส่แมสนานุชใส่ตลอดเวลาค่ะ นุชน่ารักมากนะคะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราสองคนพี่น้องด้วยนะคะ บ๊ายบาย